อืม
ถึงพอเริ่มเลือดอัดเข้าไปไม่ได้เลือดมันก็เนื้ออยู่พันนี่เลยพอนานๆถึงมันจะเป็นหินปูนนะตรงนั้นนะเส้นเลือดไม่วิ่งงั้นพอมันเป็นหินปูนก็คิดเลยว่า มันคิดเลยว่าโทน้ำมัน แต่เลือดแต่ว่าน้ำมันวิ่งไม่ได้พอนานๆโถมันตันแม่แต่ว่าพอโถมันตันว่าซ้ายมันแตกแต่ซ้ายมันบวมมันนะซึ่งน้ำมันจะแรงดันน้ำมันจะลุดใช่ไหมอ่าอะไรคนนี้ก็ว่าความดันความดันเออแต่ว่าเลือดคือเลือดมันไม่มีช่องให้วิ่งงั้น
อืมอืมอืม เออ
เพราะว่าความดันนั้นแตกปั๊บมันกระจายปั๊บก็คือคนที่ว่าไปที่ว่านกกันนะ อ่าแต่ก็ไม่ให้ว่าเส้นเลือดแตกตีบอะไรล่ะ เส้นเลือดพ่อทำไทยมือมือแต่มือชามือมือโดยรู้สึกมือไม่มีแรงมือชาเทคให้ให้เอาเข็มนะการเบื้องต้นก็คือเอาเข็มมาเจาะที่นิ้วกลางให้เลือดออกกับเจาะที่ติ่งหู
เออ อืม
นั่นคือเวลาคนกำลังเกิดเส้นเลือดตีบแบบปากเบี้ยว
อืม
ให้เอามาเอาเอาเอาเข็มเล็กๆอ่ะมามาเก็ตอ่ะแล้วก็เทตรงนี้เพื่อบีบให้เลือดออก เนี่ย พอไม่อย่างนั้นถ้าเลือดมันไม่ออกเลือดมันไปตันมันบิดบอลมันตันแบบนี้ เลือดมันเข้าไม่ได้มันน้ำถอหนาแต่มันตุ่งออกมาเลยแต่แปบเสียนั้นเห็นไหมอ่า
อืม